สวัสดีทุกคน 6 โมงกว่า แต่เราหิว อาการเมนมาเราคุมไม่ได้จริงๆ อาการเมนจะมาไม่ใช่อาการเมนมา คือเรากินน้ำผักปั่นไปแล้วใช่ไหม มันหิวอ่ะ หิวข้าวมันไก่ทอดด้วยนะ ก็แบบขับไปซื้อข้าวมันไก่ทอดมากินจ้า พิเศษ ทำไงดี ก็เลย กินผักรองท้องไว้ก่อนก็ยังดี ทำไมอันนั้นเล็กแต่มันแข็ง ทำไมฉันต้องทำยังไงกับชีวิต ที่มันควบคุมไม่ได้อ่ะ มันมาเมื่อไหร่มันเป็นอย่างเงี้ย มันหัวของทอดมันหวยแป้งมันหวยแบบ ไม่ work แต่ไม่กินก็ไม่ได้มันหิว มันอยากแบบอย่างเดือนที่แล้ว อยู่ดีก็แบบอยากกินเค้กอะไรเงี้ยแบบต้องกินเค้กอย่างเงี้ย แฟนก็ไม่ได้ทำบราวนี่ให้แบบโกโก้ก็หมดใช่ไหมช่วงนี้ เขาไม่ได้ไปซื้อมาตุนไว้ เข้าไปแบบ กะไปซื้อเครื่องครึ่งปอนด์เลยนะของแดงอ่ะ คิดไปคิดมาคุ้มไหมวะ กับการกิน เดินเข้าเซเว่นดีกว่า ลองไปดู40 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยแบบอันนั้นมัน80นะแต่มันก็จะเยอะกว่าใช่ไหมแต่ ความอร่อยใช่ป่ะ เค้กเซเว่น แต่ที่เลือกมาวันนั้นอร่อยมากเลย มันเป็นช็อกโกแลตเนาะแล้วแบบ เราชอบอยู่แล้วอ่ะ I love chocolate ก็เลยกินเค้กนะเดือนนี้มาแล้ว เขามันใกล้ พยายามกินผักให้มากที่สุดนะตอนนี้ ตายแล้ว พรุ่งนี้ต้องลากยาวให้ได้จะได้ไหม ลากยาว ไปกินบ่าย ไม่ได้เลย มันมา อุตส่าห์พูดแบบน้ำหนักลงมาแบบเรื่อยๆเลย ตอนนี้น้ำหนักจะดีดไปอีกแล้ว โอเคไม่ไหวละหิวไก่ มันหิวมาก ไม่เค็มด้วย โอ้ยชอบหิวเนี่ย เค็มต้องถึงเค็ม ตายตายตาย ทำไงดี เชื่อไหมว่าเรากินแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมด เราเป็นคนเคี้ยวไม่ละเอียด มันเป็นแบบนี้เลย มันเป็นมารยาทเลยล่ะ อยู่นะ น้องจ๋า สรุปน้องจะกินกับแม่ไหมแต่แม่ใส่พริกไปแล้วลูก
ไม่
ไม่ถ้านั่นไม่งั้นก็ใส่ที่แม่ซื้อมาเผื่อพ่อ
ไม่กิน
ไม่กิน แล้วน้องง่วงไหม เดี๋ยวไม่รู้ว่าตอนร้อนไหม เริ่มอุ่นไป แต่ก็ไม่ร้อนเยอะนะ เอาไง พ่อนางมาก็นู่นน่ะ ไปพ่นปุ๋ยให้ พี่ชายแก พี่ชายแกสั่งไว้
ว่าหนาวง่วงขอนอนหน่อย
นอนเลยค่ะ
หนาว
ตอนแรกนางมาบอกว่านางจะ ไปเอารถ อาข้างบ้านมาดูเพราะเขาบอกไว้หลายวันแล้ว พี่ชายมาบอกก่อน ก็เลยต้องไปทำของพี่ชายก่อน แล้วเมื่อกี้เพื่อนก็โทรมา ว่าให้ทำรถ ของพ่อแกรถเท่า ก็เลยบอกว่าเดี๋ยว รอแกมาให้ไปหาที่บ้าน เห็นบอกว่าจะไม่ อาทิตย์นี้ไม่กลับบ้านดีไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่กลับบ้านสวน เพราะว่ามันก็ยังไม่เสร็จเนาะที่บ้านสวนไอ้ตรงที่ ของโฉนด มันยังไม่ได้ไปรื้อ เสาหลักที่ คน เขามาล้อม ไว้อะ ที่กลัวบัวเข้าสวนเราอะ ก็ต้องไปทำรั้วแบบ ไปทำตรง เขตใหม่ที่ โฉนดลง แล้วก็ว่าจะเอาต้นกล้วย กล้วยหอม สวนของพี่ชายแกที่นา เพราะว่าเราก็กินกล้วยหอม มันออกง่ายดีเหมือนกัน อร่อย แบบไม่ได้กิน ข้าวมันไก่มานานมากเลย ช่วงไม่ผ่าน น้อง น่ะ น้องแอบดูอ่ะ แม่ไม่โอเคเลย Janjao Janjao ทำแบบนี้ เอาโทรศัพท์มาให้แม่ค่ะ Janjao Janjao โทรศัพท์มาให้แม่ ไม่ต้องแอบนอน เอาโทรศัพท์ยื่นมาเร็ว Janjao น้องฟังเพลงไม่ใช่เหรอ แอบดูแบบนี้ไม่ได้นะ น้องเสียใจอะไร น้องมาเสียใจเรื่องอะไร น้องกำลังทำผิดอยู่ น้องแอบดูโทรศัพท์ ไม่ใช่ดูเวลา เอ้ย ไม่ใช่เวลาดูแล้ว แสดงว่าทุกครั้งที่แม่ออกไปข้างนอกน้องก็แอบดูอย่างนี้เหรอ น้อง Janjao พูดแบบไหนก็ต้องเป็นแบบนั้นสิลูก ทำไมไม่เย็น จะหมดแล้วอ่ะเธอ อยากเป็นแบบผู้ดีอ่ะ แต่เวลามันมาผู้ดีไม่ได้จริงๆนะ ต้องใช้คำว่า สวาปาม แล้วก็ไม่เคี้ยวด้วย ทุกครั้งนะกินไปก็รู้สึกผิดอ่ะ <coughs> เหนื่อยไหมรู้สึกผิด <coughs> หมดแล้ว เราไม่เคี้ยวจริงๆด้วยเรากินเคี้ยวสองคำแล้วเราก็กลืน ตายตาย สิ่งที่จำติดตาในการเป็นเมนนะ เดี๋ยวขอเล่าแป๊บ ตอนนั้นทำงานอยู่ แล้วเนี่ยก่อนที่เมนจะมาแหละอยู่ดีมันหิว แต่ หิวข้าว อยู่ดีก็หิวข้าว ก็กลับมาแวะซื้อข้าวไปแล้ว สะอึกเพื่อน ขับมาแบบตรงอะไรสี่แยก3 ล้านอ่ะสี่แยก3 ล้านอ่ะในเมืองอ่ะสามแยกสี่แยก ที่เขาจะขาย กับข้าวกันเยอะๆเราไปซื้อลาบคั่วเธอ3 ถุงอ่ะ มันได้ถุงใหญ่มากเลยนะ ปกติเราจะไปซื้อกับข้าวตรงนั้นนะแบบของกินมันเยอะดีแล้วหอก็ไม่ได้อยู่ใกล้นะคือย้ายหอไปที่อื่นละตอนนั้นที่ทำงาน แต่คือก็ยังมาซื้อกับข้าวที่นี่ มันจะมีแกงตุนอะไรเงี้ยกับข้าวเมืองเยอะไง ตอนนั้นอะ แล้วก็รถหลีดมาใช่ไหมมันแบบสะดวก เราก็แวะรถหลีดมาเว้ยเราก็แบบ3 ถุงอะแล้วเราก็ กินคนเดียวอะ3 ถุงอะ แบบกินข้าวด้วยอะทั้งผักทั้งข้าวอะ3 ถุงโอ้พระเจ้า ฉันยับยั้งตัวเองไม่ได้แต่พอกินเสร็จ รู้สึก หมด <sighs> อ่าน กินไหม กินเนาะ สรุปเป็นไง ไหนเล่าอาการให้ฟังหน่อย สรุปน้องคือเป็นไง น้องทำผิดใช่ไหมคะ ตอบแม่ น้องทำผิดไหม อ่านดูอ่ะ ยังไม่รับผิดอีก ทำไง เวลาทำผิดทำไง ขอโทษใช่ไหม อะไร อะไร จะนอน โอ๊ย น้องแม่เจ็บผม ถ้าน้องไม่ไหว น้องก็ไปนอน น้องก็ไปพัก เนี่ย ตัวเริ่มอุ่นอีกแล้วเนี่ย แต่ไม่เกี่ยวกับน้องดูการ์ตูนนะ น้องเป็นแบบนี้แล้วแม่จะต้องอะไรอย่างนี้ไม่เอานะ ไม่เกี่ยวนะ น้องทำผิดก็คือทำผิดนะ ไอ้เรื่องทำผิดกับเรื่องไม่สบายไม่เกี่ยวกันนะคะ จะขอโทษแม่ด้วยวิธีไหน น้องจะขอโทษแม่ด้วยวิธีไหน หอมแก้มบอก จุ๊บไหล่ มาก่อนงี้ใช่ไหม อันนี้คือมาง้อเหรอ ตอบแม่ก่อน เร็ว โอ้ย แม่อิ่มมากเลย หวัดดีพี่ๆก่อนเร็ว น้องหวัดดีพี่ๆก่อนเร็ว หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ ไม่น่ารักเลย หวัดดีค่ะ โอ้ น่าเอ็นดูลูก ค่ะ น้องไม่สบายอีกแล้วใช่ไหม พอเย็นมาซึมเลย เมื่อกี้ยังเล่นกันสนุกสนานอยู่เลย ปุ้งปัง ปุ้งปัง เนี่ย ไม่ใช่เหรอ เล่นอยู่ไหม จะเล่นอยู่ไหม ไม่เล่นแล้ว ไม่สบาย ไม่ต้องเล่นแล้ว ไม่เล่น พักผ่อนได้แล้วปะ แม่กินเสร็จแม่จะนอนนอน แม่กินเสร็จแล้วแม่จะกินยานอนแล้ว ตายแล้วชีวิตพัง พังพินาศ น้ำหนักที่ฉันแตะลงไป 74 มันกลับขึ้นมาเป็น 75 เดี๋ยวมันก็พรุ่งนี้จะเป็น 76 แน่นอน ข้าวมันไก่ทอดพิเศษ อุ๊ย ขอโทษค่ะ โอ้ โดนเข้าไปในตาไหมน่ะ โอ้ แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ แม่ไม่ทันตั้งใจอะลูก ไม่เป็นไรมั้ง ไปเมื่อไหร่แม่จะปิดคลิปละ <coughs> โอเค ไปก่อนเถอะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันค่ะ โอเค ไว้เจอกันจ้า มาทำให้รู้สึกผิด จะอัพให้รู้สึกตัวเองรู้สึก